ดอกงามอีหลีครับเบิ่ง นี่เบิ่ง บู๊กำลังให้ดอกนะครับทานตะวันงามคักว่ะ งามบ่ป่า <laughs> อีกจังหน่อย ผมได้มา หวานบ่สันโอ้ยปาด
เบิ่งเด้อ
เบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ย
มีดท่านได้ลงสุดเลย
ตาย
นี่จ้า
ฟางกันนะมันดกอีหลีเบิ่งเอาโลด ลักษณะของเขาพี่น้อง โอ้โหเอาอีกแล้ว1 โลครับ1 โล1 โล หากสวยๆนะครับ เหมาะแก่การขยายพันธุ์นะครับเอา ลุย สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาสวัสดีกันยามเช้าๆเด้อพี่น้อง มื้อนี้ก็สิมา หว่านป่าแล้วก็สิพาพี่น้องเฮาเบิ่งสะเดาทวายนะครับ มันช่วงนี้มันก็ยังมีดอกอยู่นะครับออกนอกฤดู เขาวายเบิดแล้วแต่ว่ามันก็ยังมีดอกนะครับนี่ครับเป็น สะเดาทวายนะครับ มีห้างมดแดงพร้อมนะครับนี่เอามดแดงมาปล่อยนะครับ สะเดาพันธุ์นี้ เขาเบิดแล้วมันก็ยังออกอยู่นะครับ เป็นตะปลูกไว้น้ำหัวน้ำสวนอยู่นะครับ เดี๋ยวที่พาเบิ่งดอกนะพี่น้อง นี่นะครับ สะเดา เห็นบ่ครับ ลาบปลาดุกเนาะปลาเนาะใส่ผักกระเดาเฮาคือสิคักวะ ให้มันได้กินเช้าเด้อปลานั่น นี่ครับ แล้วก็จะมีเมล็ดพันธุ์นะครับ อันนี้ก็ที่ เพาะเลยนะครับที่มาหาเจ็บในมันไปเพาะนะครับ แล้วก็ที่ขยายต่อเนื่องในสวนผมนะครับ นี่นะครับ อันนี้เสียไปลงถุงดำเลยนะครับ เพราะว่า เขาเบิดดอกแล้วมันก็ยังมีดอกนะครับพี่น้อง คือว่า คืออยู่หรอวะเนาะ โอ้แม่เบิ่งนะ
นี่สิเพิ่นไผ่มัน
นี่ล่ะเอิ้นไผ่ป่า ไผ่ป่าคือไผ่อันลวดหนามบุเนาะ <laughs> ไผ่ป่าหรือไผ่ลวดหนาม นี่พี่น้องเอ้ย นี่ครับพี่น้อง เขาหมดดอกแต่เราก็ยังมีดอกกินนะครับ พันธุ์นี้ แล้วผมก็ที่นี่ครับ เพาะเมล็ดพันธุ์ไว้นะครับนี่ครับ แม้มดแดง เอาไว้ขยายต่อนะครับ ให้มันหลายหลายอ้อมหน้าผมนะครับ นี่ผมบ่ตอนนะครับ ผมไปเพาะด้วยเมล็ดเอานะครับ มีอยู่หลายต้นนะครับ อันนี้เอามาจากหมู่นะครับ ซื้อนำหมู่มานะครับพี่น้อง คุณเต็มต้นอยู่ครับ มดแดงก็หลายแม่มดแดงอะ นี่ สะเดานะครับ มดแดงรังมดแดงนะครับ ไปก้อยปลาพี่น้อง สะเดาพันธุ์ทวายนะครับ เพียเป็นดอกแต่อยู่โคนมันพี่น้องเห็นไหมครับ นี่ ลาบปลาดุกเข้ากันขนาดนะครับกับสะเดา ปลาเคยกินงาเกาหลีป่ะ เดี๋ยวซื้อหมูสามชั้นมาย่างเนาะกำลังเพาะในมันอยู่ นี่เด้ในงา ไอ้ต้นพันธุ์งานะครับ นี่เป็นงาเกาหลีนะครับนี่งาที่ว่าผู้ใดเคยไปเกาหลี สิเขาสิกินกับซัมเก็บซันนะครับ ซัมเก็บซันก็คือหมูสามชั้นนะครับพี่น้อง แล้วเขาเจ้าก็เอามาดาดๆกับ อันกระทะอ่อนๆนะพี่น้องแล้วก็มี ไอ้อิหยังก็ ไอ้น้ำจิ้มมันที่เป็นเหนียวๆนะครับปลูกสีแดงสีเขียวเลยพี่น้อง แล้วก็เอามาห่อนะครับย่างเสียบนะครับนี่ ผมก็มีเมล็ดพันธุ์แล้วนะครับนี่ ผมเอามาไว้แล้ว2 ปีมันก็ยังเกิดอยู่นะครับผมไม่ได้เอามาหว่านเทีย สี่2 ปีแหละตั้งแต่กลับจากเกาหลีมานะครับนี่ ใบงาต้นงานะครับปลูกไว้กินนะครับ กินใบมันนะครับ แล้วก็จะมีสลัดเกาหลีญี่ปุ่นนะครับกับพอได้อยู่สลัดขาวเกาหลีนะครับพอได้ห่ออยู่ครับพอห่อละแต่ว่ากับบ่หลาย ท้อมเอานะครับเก็บเมล็ดพันธุ์เอานะครับ นี่ก็จะเป็น นี่ โอ้ล้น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 เบิดนี่ต้องน้ำหาเจ็บในมันนะครับนี่ คือบ่ โอ้เดี๋ยวพอ3 ตัวบ่
โอ้บ่ได้ลงอันไร
โอ้ย เสปลาตะเพียน โอ้ปลาตะเพียนงามดีอยู่
งามนี่ครับผ่านงาม บ่ได้ลงไหลเอาปลานิลไหมปลานิลมันนอนพื้นตามเสาเนี่ย
นี่ละทอดอะ ถ้าลงเอามันแค่นี้เนาะ นี่ครับวันปลากินเท่า พูดหล่อๆกระชังผลปลาไปกินเนี่ยแต่ปลาโชว์ปลาตะเพียนเขาดูตัวคือสวย นี่ครับลูกย่างหลายได้พี่น้องผู้ใดอยากได้ใจเย็นๆนะครับ ปลาตะเพียน ใหญ่เร็วนะครับนี่ปลาอีสบโชว์ปลาอีสบหน่อย ปลาอีสบทอดนะครับ สุดยอดนะครับปลาพานุวัฒน์ วันนี้ได้สี่หนัง เป็นตะไดอีกวะ <laughs> สิลงเล่นน้ำเช้าๆเล่นเนาะ นี่ครับ นี่ดอกเยอะเลยนะครับพี่น้อง สะเดา ในก็หลาย แต่ว่ากะสิได้นำหาในอยู่นำบริเวณโคนต้นมันเลยครับเอาไปเพาะนะครับ เพาะไว้แล้วก็พอมันเกิดก็จังสิเอาลงหลุมนะครับ ผมมักหม่องมันออกบ่คือเขาแหละพี่น้องเบิ่งเอาโลด เขาเบิดดอกแล้วนะครับไปหาเบิ่งนะครับแต่ว่านี่ยังมีดอกอยู่นะครับ นี่เขายังได้กินนะครับถ้าหลายๆเขาได้ขายเลยนะครับนี่ ได้ขายดอกนะครับพี่น้อง แล้วก็ปลูกไปกินนะครับ เนี่ยเห็นบ่ แม่มเพีย เป็นไง ดอกงามอีหลีครับเบิ่ง นี่เบิ่งไกลๆเลยพี่น้อง เอาอีกดิ พูนมุมพุ่นนะลุงหนุ่ม นี่มันบ่อนอยู่นี่ จัดเลยจัดเลย โอ้ยไปอย่างใส่กล้วยเองจัน
ติดท้ายแม่ของดำ
ใส่กล้วยอ่ะ โอ้ย
ตายตายตายเมื่ออายคน
บ่เบิ่งก่อนไปบ่เบิ่งข้างหลังไหม
โอ้ย
ของกล้วยซะแล้ว โอ้ย
ตายเอ้ยบัด
พี่น้อง
บ่ได้ทายดอก
อุตส่าห์เบิ่งเด้ อุตส่าห์ถ่ายพี่น้องเบิ่งวันอันหมาขาวลงน้ำพี่น้องเอ้ย
นี่ก็สิว่าติดอยู่
ฟุกซะแล้วติดอ่ะ
หัวนี่ปลามาปลด
นี่ครับพี่น้อง
บาทนี่ไหมบาทที่นี่ไหม
พุ่นหนานไปบ่อนนะพุ่น นี่ เป็นไงพี่น้องเอ๋ย สุดยอด ช่อใหญ่มากนะครับไม่ธรรมดานะครับนี่ นี่นะครับ อากาศยามเช้าๆพาดูสะเดาสวาย ว่าพับป่าพนุวัตรเล่าอัน วานป่านะครับ นี่พี่น้อง ยอดเดียวนี่ก็อิ่มแล้วล่ะนี่เหมือนเช้านี่ กินสดๆเลยนะครับ ได้แต่อีหยังก็ โอ้ยเอาบักต้นบักพริกอะ ว่าหันคือหมานอยู่ เพีย โอ้นายหลายไว้ต้นนี่ พี่น้องยังหลายเลยครับสะเดาทวายนะครับ ก็ที่เพาะเมล็ดพันธุ์ไว้แล้วพี่น้อง แล้วก็ขยายแต่ของ มันพอท่านได้ผู้ใดอยากได้ก็บ่ท่านได้เพาะอันจำหน่ายนะพี่น้องมันเพาะได้หลายนะครับ ให้มัน เพาะไว้หลายๆก่อนนะครับ เป็นตะปลูกไว้ในหัวในสวนมันนั่นออกบ่คือเขานะครับ เป็นตะโคนผลขึ้นไป นี่ก็ปลูก อันนี้เป็นบักพริกข้างสวนผมนะครับ ผมเอาพื้นที่มันเกิดประโยชน์นะครับ กวางตุ้งก็กำลังเกิด เพาะอย่างดีนะครับ บักพริกเอาไว้ตำป่นนะครับ ประมาณสิบ่40ต้นมันมาอยู่นี่ แต่ที่สำคัญ สนใจตั้งงานี่แหละ นี่งาครับอยากหมูสามชั้นเกาหลีนะครับ นี่งา นะครับนี่ งาเกาหลีนะครับหลายๆคน เคยได้เบิ่งซีรีส์เกาหลีป่ะครับเวลาเขาห่อหมูห่อหยังนั่นแหละ ใบงา กับผักกาดแดงผักกาดขาวนะครับผมมีแต่ผักกาดขาวนะครับผักกาดแดง สงสัยบ่มีนะครับมีแต่ผักกาดขาวเอาไว้เอาแนวมัน อันนี้ก็งาก็สามารถเอาแนวได้นะครับเนี่ยพญาซูงาเกาหลีเด้อนี่ กำลังแตกอยู่นี่ เขาเอาเด็ดลิเอาใบมากินนะแล้วห่อหมูนะ แซ่บ นี่ หลายนะครับเป็นร้อยๆต้นนะครับปลูกเบิดนี่นะครับพี่น้องผมจะได้เอาในมันไว้เอาแนวนะครับ แซ่บนะครับใบงาเกาหลี เขาก็เอาหมูสามสันบ้านเขาเลยพี่น้องมาดาดหาน้ำจิ้มซื้อในห้างก็มีนะครับ มาเห็ดเลียนแบบเกาหลีนะครับซัมเก็บซันนะครับ แซ่บนะครับ มีผักหลายชนิดนะครับอยู่นี่ มีแทบทุกชนิดเลยครับ ไปเบิ่งเขาเจ้าว่านปลาต่อครับพี่น้อง สะเดาทวายก็ใจเย็นได้พี่น้องถ้าผู้ใด เห็นแล้วอยากได้นะครับมันดีอยู่นะครับ มาเบิ่งคนว่าโยนหมาดำลงน้ำอีกหมาขาวนะครับ คือบ่กะว่า โยนปุ่มบ่ จอมสีกว่าแบบนี้
มันบ่ทันขึ้นปลาทูลงไปหมดเอาหมูมันทัน
อยู่มุมทางปุ่นก็ถือดีกัน
เดี๋ยวจะลงเอา
ปุ่นอ่ะไผไปแล้วปุ่นอ่ะ
ไอ้ออก
ก็สิออกตัว
ตรงนั้นป่าต้มเลยบ่
บ่มีตมเด้
บ่เลิกดอกแต่ว่า
พระเยซูจะมุดน้ำเป็นบ่นี่
ตอนนั้น นี่เลิก
ครับหลังจาก พาพี่น้องเฮาเบิ่งสวนเบิ่งเพิ่นหว่านปลา ไปกินเช้าแล้วก็สิพาไปเบิ่ง ไปเก็บแตงโมอ่อนนะครับ นี่เบิ่งปลาลูกปลาบักหลายเลยเบิ่ง ลูกปลาหยังปลา
ตอนนี้
ปลานิล ปลาสลิดแล้วหลายไหมอยู่บ่อนี่ไหม นี่น้อยนาเรานะครับ ปีกว่าๆเราก็จะได้ลักษณะต้นแบบนี้นะครับ หลายต้นเติบนะครับ เป็นหน่วยแล้วก็มีบักเขียบหนังธรรมดาเฮานี่แหละครับ นี่ จะได้กินจะให้ผลผลิตแล้วนะครับ แต่ก่อนบ่มีหยังนะครับพี่น้องหม่องนี้ เจตนาอย่างเดียว ก็ปล่อยไว้แต่ งัวควายคนอื่นมาเลี้ยงนะครับ อันนี้ สองต้นสามต้นจังเอามาเสียม นี่ไงบักแตงโมเรา หญ้าก็สวย แตงโมก็งาม ไม่ต้องหดน้ำนะครับหนานี่หมอกแห้ง แตงโมอ่อนนะครับ ปลูกน้ำทานดอกทานตะวันนะครับ งามบ่ป่า
งามบ่เลย
นั่นเด้อ เห็นหน่วยบ่เจ้า เอ๊ะหน่วยอยู่ไสมันคือใบงามคักแท้ หน้านี่มันก็งามเลยครับแตงโมฝนมันลงจากหน่อยกำลังออกดอก อยากฟังพี่อีกฟังหนึ่ง ทานตะวันเราก็กำลังสวยนะครับ อันนี้ ขั่วเมล็ดได้เลยนะครับ ใส่ปลา เอาขวดมาน้ำได้ไหมเด็ดแตงโมไหม ครับ บอกอันนั้นหน่อยพูด เดี๋ยวสิบอก มันเป็นบักแตงโมอ่อนอันนี้มันน้อยโพด ลูกเล็กเกินนะครับอันนี้เป็นแตงโมอ่อน กำลังออกผลผลิตนะครับพี่น้อง ให้มันใหญ่กว่านี้นะครับมันใหญ่กว่านี้ จากน้อยหนึ่งนะครับ เนี่ยข้างหน้าปลาเนี่ย เอาขวนเลยเด็ดขวนไปน้ำ บ่เอาตะเคียนนั่นแหละ สองมือก็ได้โอเค เด้อนั่นแหละ ซ่อมไว้ตัวที่ได้เก็บ เบิ่งดีๆได้เบิ่งบ่ดีมันใหญ่เป็นหน่วยพันธุ์มันไป มาพร้อมกับทานตะวันนะครับ
กินไม่สุก กินไม่สุก
บู๊กำลังให้ดอกนะครับทานตะวันงามคักว่ะ งามบ่ป่า อีกจักหน่อย ผมได้เมล็ดพันธุ์หลายผมก็จะเป็นทุ่งทานตะวันสักงานหนึ่งนะครับ นี่นะป๋า
เนาะเป็นได้เลยเหรอ
ทุ่งทานตะวันจากงานหนึ่งเนาะป๋าเนาะ เฮ็ดนาแล้วก็ เฮ็ดเป็นทุ่งทานตะวันจากงานหนึ่งนี่น้อยเอาเมล็ดพันธุ์นะครับ พันธุ์นี้นะครับเป็นตะปลูกเพราะว่ามันสามารถกินเมล็ดได้นะครับ คือเฮาไปขั่วขายก็ได้นะครับหรือผู้ใดจะไปต่อยอดก็ได้นะครับ นี่ สมบูรณ์นะครับนี่สมบูรณ์ ไหนใหญ่นะครับไหนใหญ่เดี๋ยวถ้ามันแก่มันหยังเดี๋ยวผมจะมาขั่ว สู่พี่สู่น้องเบิ้งนะครับพูดนะ เป็นไดป้าป๋า นั่นดิ โอเคลูกงามๆนะครับ นี่หน่วยหนึ่งเอาเลย มีป่ะ นี่ครับใส่พื้นที่เกิดประโยชน์นะครับ หญ้ากระพองนะครับ เดี๋ยวก็ได้เห็ดไฮเห็ดน้าแล้วพี่น้อง รถไถจวดเดียวเท่านั้น ให้ท่านตะวันแก่เบิดก่อนนะครับ ให้มันได้เมล็ดพันธุ์ก่อน เบิดแล้วแถวนี้เบิดอู้นั่นดิ ครับ มีอีกว่าข้างหน้า เพราะได้กินอยู่นะครับแตงโมอ่อนพี่อยู่ทั้งพี่เฮงหลายครับป๋า โอ้ยเบิ่งทางพี่สะอ่อนดอกทานตะวัน อันนี้ก็ที่เป็นกระจับพี่น้องบ่กระจับ นี่ครับทานตะวันเรา ในมันใหญ่ๆพี่น้องเบิ่ง เพียป๋ามาเอาตะเพียไปอ่ะ นี่นะ นี่ หน่วยหนึ่ง เดี๋ยวว่าที่ปลูกนะครับมื้อนี้ปลูกอีก พุ่นปัดที่นี่ไปพุ่น
โอ้ยมาเป็นแถว
งามคักว่ะบัดที่นี่ไหม
ถ่ายรูปเลยมาถ่ายรูป
ผู้ใดอยากได้ดอกทานตะวันมาดิพุ่นนะต้นถมหัวยันมือนะครับนี่ไม่ธรรมดานะครับนี่ต้นสวยลำต้นใหญ่ พันธุ์นี้ลำต้นใหญ่อีหลีพี่น้อง รู้สึกว่ามันสิถือกันกับดินทรายครับแต่ว่ามันบ่มักน้ำเลยผมสังเกตถ้าน้ำหลายมันดิลำต้นน้อยนะครับ แต่ว่าถ้าน้ำหน่อยลำต้นใหญ่งามนะครับ ให้น้ำเขาหน่อยๆนะครับ เขาจะเป็นพืชทนแล้งว่าผมว่าพี่น้องเท่าที่ ปลูกนะครับ เพราะว่าน้ำมองได้น้ำหงมันดิคล้ายๆว่ามันดิ บ่มักน้ำปานใดนะครับ เป็นแถวเลยทานตะวันเรา ปลูกเอาแนวนะครับ มองนี้ก็สิใส่ต้นไผ่นะครับไผ่กิมซุงนะครับมองนี้ เพราะว่ามันอยู่ข้างน้ำเฮาสิบ่ได้ให้น้ำ เฮาสิบ่ได้ หดน้ำยากนะครับไผ่กิมซุงผมกำลังเพาะอยู่นะครับ ก็ ช้ำไว้แล้วประมาณเกือบ100ต้นนะครับ แล้วก็สิช้ำไปเรื่อยๆครับ แต่ของตะของนี่ก็สิบ่50ต้นแล้วบ่ในแถวนี้ สิหม่องบริเวณนี้ผมสิไถแล้วก็ ปลูกไผ่กิมซุงข้างคลองนี่เลยนะครับ ปลูกกันลมแห้งย่านลมแห้งครับเวลาลมมาเนี่ยมันแห้งอีหลีนะครับ ปลูกไผ่กันลม สองชั้นเลยนะครับทางปุ่นก็จะเป็นบักม่วง เห็นบักม่วงน้ำดอกไม้ น้ำดอกไม้สีทองนะครับหลายต้นนะครับ กำลังงามๆกำลังแตกกอแตกพุ่มขึ้นนะครับ งามเติบนะครับ อันนี้ก็เป็น ทานตะวันนะครับ โอ้มื้อนี้ได้เบิ่งหลายอย่างนะครับพี่น้องพาพี่น้องเฮาเบิ่งเลาะสวนได้เบิ่งหลายอย่าง คันว่าข้าวโพดฝนมาทีเดียวก็ตกขี้นรกพี่น้องเอ้ยบ่อยากพากเลย ฝนผีบ้าผีบออย่างบ่มาจังซั่น พุ่นนะครับ เกิดดีขนาดงอกดีนะครับเมล็ดพันธุ์ทานตะวันนี่ เกิดแทบทุกต้นเลยนี่ เป็นร่องเป็นแถว ขาทานะครับ
ที่หาแถวพอดีประมาณ
พุ่นแล้ว ได้เมล็ดพันธุ์จากนี่แหละจังที่ปลูกอีกพี่น้อง ปลูกใส่ขี้ดินทรายอย่างงามนะครับ ถ้าปลูกเลาะน้ำมันก็สิกระแดงจังซี่แหละครับเบิดแล้วล่ะป๋า ชมดอกทานตะวันนะพี่น้อง มีอยู่สองร่องพี่น้อง กะ กำลังออกดอกนะครับ มันก็สิมีซุ่มเอาบ่ได้ก็มีนะครับผมว่านะซุ่มดอกน้อยๆแหละ อาจไหนอาจจะบ่ใหญ่หรือว่าไหนอาจจะบ่แข็งแรงสินะ เบิ่งนะ อันนี้ใส่นี่ได้อยู่นี่ครับนี่ โอเคอยู่แบบนี้ มูนี่ที่พอปานใด กระจับกะใจเย็นๆนะพี่น้องเดี๋ยวมันส่งบ่ได้ บักเขาควายเฮานี่ ต้องใจเย็นๆจักหน่อย โควิดสิทธิ์ครับ ส่งหยังก็บ่ได้ ส่งได้แต่เมล็ดพันธุ์นะครับ นี่สุดยอดสวยๆ มื้อนี้ก็พามาเก็บ บักแตงโมอ่อนพาเบิ่งสะเดาทวายนะครับสะเดาทวายก็ดีครับพี่น้องปลูกในสวนเฮา เพื่อเฮามันออก เขาเบิดมันก็ยังมีอยู่นะครับสะเดาทวายนี่ แล้ว เปอร์เซ็นต์การขมก็บ่ได้ว่าขมจัดก็ยังสะเดา พื้นบ้านเฮาธรรมดานะครับก็พอกินนะครับ ลวกกินก็ขม ก็บ่หลายนะครับ พอกินแล้วก็สามารถมันก็ออกนอกฤดูได้นะครับก็คือจังพี่น้องผมไทยพี่น้องเขาเบิ่งเขาเบิดแล้วมันก็ยัง พอได้กินพอได้เล็มอยู่นะครับพี่น้อง ผมก็สิเพาะในไว้แต่ปลูกแต่ของเองแล้วก็ เฮ็ดค่อยๆเฮ็ดขยายไปให้มันหลายๆพี่น้องก็จัง สั่งผมมาก็ได้นะครับผม ครับสำหรับมื้อนี้อาจจะมีประโยชน์กับพี่น้องที่ว่ามักเกษตรนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งบรรยากาศยามเช้าๆเบิ่งวิถีชีวิต อยู่หัวอยู่สวนนะครับอยู่ไร่อยู่นา ตามประสาคนอีสานบ้านเฮานะพี่น้องเฮ็ด นะครับสวนเกษตรผสมผสานก็มีหลากหลายพี่น้องเฮาเบิ่งนะครับ บางคนก็เอาไปเป็นตัวอย่างนะครับ ก็เฮ็ดผิดเฮ็ดถูกธรรมดาเลยพี่น้องเฮาก็เฮ็ดค่อยๆเฮ็ดไปนะครับอันใดบ่ดีเฮาก็แนะนำกันนะพี่น้อง อันใดดีเฮาก็จังเอาเป็นตัวอย่างนะครับสำหรับเฮ็ดเกษตรนะครับพี่น้อง ครับสำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับผมสวัสดีครับ